พบกับช่วงรีวิวเป็นรับเงินล้านเน้นๆกับครูสิตา วันนี้ครูพินมารีวิวครีมอาบน้ำมงคล7 Day นะคะครูพินจะมาบอกว่าทำไมเราต้องใช้ครีมอาบน้ำ7 Day อยากเฮงอยากปัง วันนี้ครูพินแนะนำตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมอาบน้ำ7 Day Lucky Shower Gel ค่ะ เหมาะกับทุกคนที่นะคะอยากใช้ของมงคลอย่างไรให้เห็นผลค่ะ ตัวแรกที่ต้องใช้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการนะคะล้างสิ่งไม่ดีล้างความซวยล้างสิ่งอัปมงคลออกจากร่างกายค่ะทุกคนค่ะใครเป็นบ้างใช้ของมงคลมาทุกอย่างแต่ไม่เห็นผลแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะความซวยเพราะสิ่งอัปมงคล หรือพลังงานแย่ๆพลังงานลบๆพลังงานร้ายๆพลังงานมืดๆดำๆอะค่ะมันยังเกาะติดกับตัวเราอยู่อะค่ะ ดังนั้นเราเอาของดีเข้าตัวของดีไม่สามารถออกฤทธิ์ออกเดชหรือเห็นผลได้แบบ 100% หรือเห็นผลได้แบบเต็มที่ ดังนั้นบางคนใช้ของมงคลมาเยอะจึงไม่เห็นผลค่ะ เพราะเขาไม่รู้ข้อนี้ค่ะ เราจะต้องล้างความซวยหรือสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตด้วยตัวนี้นะคะ เป็นพฤกษามงคล ไม้มงคลนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของนะคะ เพิ่มความหอมและความมงคล เพิ่มสิริมงคลให้กับเราค่ะ ตอนอาบนะคะครูพินแนะนำให้พูดถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่เรานะคะปรารถนาหรืออธิษฐานจิตตอนอาบน้ำไปได้เลยค่ะทุกคนค่ะตอนสำหรับใครที่เพิ่งเคยใช้ครีมน้ำมงคลครั้งแรกให้พูดนะคะว่าฉันขอล้างสิ่งไม่ดีความซวยสิ่งอัปมงคลที่ติดตัวฉันมาตลอดชีวิตตลอดทุกภพชาติให้ล้างสิ่งไม่ดีออกไปนับตั้งแต่วินาทีนี้ฉันเปิดรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราใช้ตัวครีมอาบน้ำมงคลไปแล้วเราไปใช้ของมงคลค่ะนะเราจะเห็นผลและมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทีมงานครูพินหรือลูกค้าของครูพินหลายคนใช้ไปแล้วนะคะถูกหวยรับโชครับลาภรวมถึงนะคะยอดเข้าเป้าแตกและครูพินใช้เองค่ะ ยอดเข้าเป้าแตกนะคะ ลูกค้าทีมงานหลั่งไหลมาเทมาแบบไม่รู้ทิศไม่รู้ทางค่ะนะคะ เงินเข้างงไปหมดนะคะ ทุกวันนี้บอกเลยค่ะว่าเฮงจริงปังจริงนะคะอาบตามสีของวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะทุกคน 1 ชุด 990 บาทเฮงมากปังมากต้องที่นี่ที่เดียวค่ะ กับครีมอาบน้ำมงคล7 Day จ้า